มาแปลเรามาเล่นเกมต่อคำกัน ใครไปต่อไม่ได้ ยอมแพ้ชนะเธอมามามา
มาค่ะ
โอ้ยแพ้อีกแล้วแพ้แต่เริ่มต้นเถอะเนาะ
ปอปลา
ปอปลาค่ะ
ปิ้งไก่
ได้ค่ะ
ไก่ตีค่ะ
ได้ค่ะ
ตีกลอง
ได้ค่ะ
กองยาว
ได้ค่ะ ยาวอะไรก็ได้
แต้ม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 
ยาวมาก
ได้ค่ะ
โอ้ย ยาวมากเหรอคะมากมาย
ได้ค่ะ
ไม่มิ่นเหรอคะ
ไม่มิ้นคือ
ฮ้อนลูกอมจ้า
อ๋อลูกอมมีอยู่ค่ะ
แม่มันเนี่ย
มิ้นอะไร
มิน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 หมอ
มิ้นหม้อไม่มีนะคะ
มิ่นมาก
มันไม่มีความหมาย
โอ้ยเรียนเลยยายเรียนได้ตายแล้วบานนี่คอยข้าขาของโคโลอยู่ลอลิงลอลิงนะคะ
ลอลิงได้จ้ะ
ค่ะ ลิงลมค่ะ
ได้ค่ะ
อืม
ลมพัด
ได้ค่ะ
ลมพัดแล้วเหรอคะ พัดวี
พัดวีได้ค่ะ
ค่ะพัดวีค่ะ
พัด วีอะไร
ตึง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 
วี วีโว
ได้ค่ะ
วีโว
วีโวคือ
โทรศัพท์มือถือ
โอเคมีความหมาย
เอาอันนั้นมันของขอยมากินไงจ้ะโว
โวอะไรโวอะไร
โวโว
<laughs> ยายเปลี่ยนเจอท่านตันอีกแล้ว
โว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 ค่ะ
ได้ค่ะยายเลียนได้
ปาดบัตรสิไป
เมื่อกี้ยายเลียนพูดว่าอะไรนะคะ ถ้าใครไปต่อไม่ได้ยอม
ยอมพัฒนาจาแปร
มาต่อไปยายเลี่ยนค่ะ
ข่อยอ่อนซ่อนศาสตร์เถอะเนาะ
ทอทหารอดทน
อืม
ได้ค่ะ
เอาค่ะ
ทองคำ
ได้ค่ะ
ทองคำ
จ้ะ
คำอย่างว่าบาน ทองคำทองคำ ทองคำ คำนำหน้า
ได้ค่ะ
คำนำหน้าแล้วเหรอ
อืม
หน้าสวย
ได้ค่ะ
อืมสวยติค่ะ
สวย
สวยสวยสวย สวยงามได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ว้าวไปได้อยุ่เว้ยโอ้ยใจสิขาด เอาไป
สวยงามแล้วเหรอ
เออ
งาม งามใจค่ะ
งามใจได้ค่ะ
ใจร้ายค่ะ
โอ้ใจร้ายแล้วเหรอ
ได้ค่ะ
อืม
ร้ายมาก
ได้ค่ะร้ายมากอีกแล้วเดี๋ยวมากอะไร
ร้ายมาก
มากอะไรคะ
มากความ
เอา
มากความได้
เขาไปใส่ตีมาวนอยู่ความ
เออ
ความอะไร
ดี
ได้ค่ะ
ดีมาก
โอ้ย
ได้
มากมากแล้วปะเนี่ย
มากมากได้ มากอะไรอีก
มากเรื่อง
มากเรื่องได้ เรื่องอะไร
เรื่องบ่มี เรื่องไม่มีเรื่องไม่ดี เรื่องไม่มีค่ะ
ไม่ได้นะคะอย่าเรียกคำนี้ไม่ได้เรื่องไม่มีเรื่องไม่อะไรไม่ได้ค่ะเป็นเรื่องราวได้อยู่นะคะ
คุณ เรื่องบ่มีหรอก คุณจะได้
เอาให้มันเป็นเรื่องสิ
เอาให้มันเป็นเรื่องจ้ะเอาจบเลยแก้ได้
ยายแปลนะคะ กอไก่
กอไก่มาจ้ะ
กล้วยแขก
ได้ค่ะ
แขกดำ
ได้ค่ะ
ดำน้ำ
ได้ค่ะ
น้ำแข็ง
ได้ค่ะ
แข็งแรง
ได้ค่ะ
แรงดี
แรงดีได้
ดียังมัน
ดีมาก
โอ้ย มากมากท่านละว่ามีมองมากดอกมากมากเลยล่ะ
มากมากได้ค่ะ
เออ
มากมากได้
เออ
มากเรื่อง
ได้
มากเรื่อง
มันทำไมล่ะแม่เอา
เรื่องไร
ได้ ร้ายอีก ร้ายอะไร
ไร้เหลือค่ะ
ได้ เหลืออะไร
เหลือแล้ว เหลือล้น
ได้เหลือล้น
เหลือ
ล้นหลาม
โอ้
ล้นหลามได้
แล้วล้นหลามแล้วเหรอ
หลามยัง
หลามยัง
หลามเข่าว่าได้เด้อ
บ่ได้จ้าไปบ่ได้แล้วคุณได้
ไม่ได้ยายแปรได้ค่ะ
อ่า ตาเจ้าโจ๊กบัน
มันตันแล้ว
โอ้
มาใครไปต่อไม่ไหวก็ยอมแพ้นะจ๊ะ
ตาเจ้าฮึกตาข่อย
ตายายถูกต้องค่ะตายายเลียน
เออ
สอเสือ
สอเสือ ลองคิดดูนะคะสอเสือ อะไรได้บ้าง
เอาข่อยไปน้ำเด้อเรียน
สหาย
ได้ค่ะแปลว่าเพื่อน
แปลว่าเพื่อนใช่ไหมคะหายใช่ไหมคะ
ค่ะ
หายนะค่ะ
หายนะได้ค่ะ
นะ
คิดดูก่อนนะคะ
นะ
นะ หน้าทอง
ได้ค่ะนานาทอง
ทองคำแท่ง
โอ
ทองคำแท่งได้ค่ะ
้ แท่งแล้วเหรอ
เอออันเป็นแท่งแท่งอะแท่งแท่งอะ
แท่งอะไร โอ้แท่งดินสอ
ได้ค่ะ
เอามันยังไปได้อีก สอจี
เอามาเนี่ยเออสอยังสอยังวะเนี่ยเอาเออ
สอยังเอา
สอสี
ได้
โอ
สอสีได้
้
ไปบ้านมึงไป
สีแดง
เอาอีกแล้วแดงแล้วตีมันยังไปได้อีก
แดงแล้ว แดงแล้ว
อ๋อแดง แดงแดงโซดา
ได้ค่ะหิวน้ำเราได้บัด
โอ้ ได้แล้วเหรอ
แม่นค่ะไปแล้วบ้านนี่
เออ
ดาแล้วค่ะ จื้อบ้านนี่ไปตี้
ดายา อา
ดายาไม่มีนะคะมีแต่ดายา
ดาดา
<laughs> ดาดาดา
เออดาดาดา
อ้อฮอ อ้อฮอ
ดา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 
ต่อไปยายแปรนะคะ
ตายกูบ้านนี่ตายพาข่อยไปทัว
ดาดาดา
ขอไข่
ขอไข่มาจ้ะ
ขวดยาขวดยาพิษค่ะ
ได้ค่ะพิษ
เอา
โอ
อะไร
พิษเอา
้พิษ สุรา
ได้ค่ะพิษสุรา ลาอะไร
ลาโรงเรียนค่ะ
ไม่สบายเหรอคะ
ค่ะ
อะใครเรียนอะไร
เรียนหนังสือ
ซื้อ
<laughs>
เอาเดี๋ยว
เอาซื้อหยัง
เอ๊ะเอา
ซื้อหยัง
ตึงตึงตึง
บ่นาเลยซื้อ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 
ซื้อซื้อซื้อ
ซื้อกะได้ไหมคะ
ซื้อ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 
ซื้อกะ ไม่ได้
ซื้อ
ซื้อซื้อไม่มีเหรอตึงได้ตึง
นะคะยายเรียนได้ โอเ
โอ้
ค่ะ
ค ต่อไป
เอา
ต่อไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
โจจาน
จอจาน
มัด ปาดอีพ่ออีแม่เอ้ยประตูขมะข้างใดข่อย
ลองคิดดู
จ่ายเงิน
จ่ายเงินได้ค่ะ
จ่ายเงิน
จ่ายเงินเหรอคะ
จ้ะ
จ่ายเงินเงินตราค่ะ
ได้ค่ะ
ตาสัง
ตาสัง ตาสัง ไม่ได้ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นมัดตาสังถึงจะได้นะคะมันเป็น
เหรอ บ่ได้ไปเถอะฉัน
ใครได้แท่งบ่นี่
ได้แทงตัว
เอาก็ได้แท้
ลืมแทง
ตาดีตาอะไรก็ได้นะคะ
ข่อยก็เริ่มไปน้ำท้องเรียนแล้วล่ะ งองู อย่างน้อบาดนี้งองูเดี๋ยวเด้อค่ะให้คิดสักก่อนนะโอ้ยคิดบ่ออกเดี๋ยวนี้พ่อแห้งแล้วยืนอยู่ตั้งข้างนี่ เดี๋ยวเด้อค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
งานบ้านได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ว้าวเอาโอ้ยเสียงก็ไปเบิดแล้วล่ะข่อยจะห้องยังกระรอดหรอก
ต่อค่ะ
บ้านเรือน
ได้ค่ะ
เอา มันเลื่อนตีแล้วไปฮอดเลื่อนแล้ว เรือนไทยเนี่ยค่ะ
ได้ค่ะ
ไทยแลนด์
ได้ค่ะเรียนอะไรมาเอา
แลนด์อย่างเนาะ
แม่มันนี่ แลนหันหันค่ะแลนหันหันค่ะ
แลนหันหันบ่ได้จ้าแลนหันหันบ่มีจ้า
ต้องเป็นภาษาไทยนะคะ
ตายข่อยเอาเจ้า
จ้า
โอ้ยตายแล้ว ข้าจะขวางกึก
บ่แหวนลงยา
โอเคค่ะ
ว่าแหวนล่วงอยากนะเอาว่าแหวนเอาดีๆข่อยไปน้ำ
จ้า บ่แหวนนี้ ว่องเหล่า <laughs> วงเหล่า
ได้ค่ะ เล่าได้
เล่าสาโท
โอ
ได้ค่ะ
้
ของหมักเนาะ
โอ้โทรเหรอ
ค่ะ โทรอะไร
โทรหาแฟน
โอ้ได้ทุกคนมีแฟน
โทรหาแฟน
แฟนอะไร
แฟนตายแล้วค่ะ
แฟนตายแล้ว
แฟนตายแล้ว
แฟนตายแล้วเอาได้ยายเลี่ยนต้องคิดแล้วล่ะค่ะแล้วอะไรต้องเป็นคำนะคะ
ตายแล้ว แล้วแต่เหรอเว้ย
ได้ค่ะได้ได้ไปได้แต่อะไร
แล้วแต่ละเนาะ
แต่หัวมันสิไปใส่ทองค่ะ กูสั่งว่าแล้วไป
ตึง
พา
ตึงตึงตึง
ไปกับไปบ่เลิกบ่เฮ้อเว้ยแล้วแต่มันสิไปใส่ทองค่ะชอช้างค่ะ
ชอช้างมาจ้า
ชอช้าง ช่างกล
ได้ค่ะ
ก้นลวง
ได้ค่ะปาดบัตรสิได้ก็ได้เนาะ
เออ ล่วงอย่างนั้นวันนี้ เดี๋ยวเด้อค่ะ ล่วงโลก
ได้ค่ะ
โอ้
เออ ลูกยังเนาะบาดเนี่ยเอาไปตี
โลกกลม
ได้ค่ะ
เอา ยังไปได้อีก ปาดข่อยมาเงือดแต่บัดนี้โลกกลมบาดนี้กลมยังเนาะ อัน
ลองคิดดูค่ะ
กลมเกลียวค่ะ
ได้ค่ะ เกี่ยวยังมาเนี่ย
เกี่ยวแล้วมันเนี่ย
เกลียวยังบาดนี่
โอ้ แม่มึงเนี่ย เกี่ยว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 ถอน
ไม่ได้ค่ะ
ไป จะแปลใช่ไหมคะหรือยาทองเลียนโอ้ยยาทองเลียนโอ้ยก็จะเอาแต่จากขวางเนาะปอบตัวนี้ก็ได้ ยังเลียน
มาคึกคักงอมาคึกคัก
เมื่อกี้ใครได้วอลแหวน ยายเลี่ยนไม่ใช่เหรอคะหรือว่ายายแปร
ก็เมื่อกี้นี้วอแหวนวอแหวนวอแหวนเอ้ยเมื่อกี้ยายแปรได้ช่างกล
อ๋อโอเคยายเลี่ยนจ้ะ
อ๋อจ้ะ
มามอมาค่ะ
ยายเลี่ยนถูกแล้ว
มา
ค่ะ
คึกคัก เมียด่าบัดเนี่ยเมียด่านะ
เอามาคือด่าไว้เท่าน้องบานนี่
โดนเมียด่าจ้ะ
ด่าเหรอคะ
เออจ้ะ
ด่าไปแน่นอนปกติกับมักด่าอยู่แล้วค่ะ
จ้ะ
ด่ามาด่ากลับค่ะ
โอ้ ด่ามาด่ากลับ
อย่านะเหรอด่ามาด่ากลับเด้อคอย
อย่านะ อย่าด่ามานะ กลับบ้านเลยแล้วจ้ากลับบ้านเลยแล้วถือด่า
เอา เงือ ถือด่ากลับบ้านเลยบ้านนี่จะบ่สู้เตี่ย
บ่
กลับบ้าน บ้านไล่ค่ะ
ได้ค่ะ
กลับบ้านไล่เอา จังบักสังบ่บ้านนี่
ไล่นาจ้ะ
ได้ค่ะ
โอ้มันละไปได้อีหลีเนาะบ้านนี่ หน้าเขา
โอ้เข้าแล้วตี
ได้ค่ะ
เขาแล้วเขาบ่คันได้เขาเขาจังเขา
เข้าแล้วก็ที ข้าวสาร
ได้ค่ะ
ฮ่าฮ่า
สารหยังเอามาเนี่ย
อ๋อมันคือไปได้แถบ้านนี่
สารหยังมัน สารหยัง
สารอีหยังเนาะบ้านนี้เขาสารหรือตี สาร สาร สารฎีกา
ได้ค่ะ
สารฎีกาติ
กายัง
กากบาทแล้วจ้า
ได้ค่ะบาทยัง
บาทพระ
ได้ค่ะ
พระสงฆ์
ได้ค่ะ
สงน้ำ
ได้ค่ะ
น้ำฝน
ได้ค่ะ
โอ้ย น้ำฝนเตี๋ย ฝน น้ำฝน ฝนตก
ฝนตก ได้ค่ะ
โอ้ ตกรถ
ได้ค่ะ
รถไถ
ได้ค่ะ
ไถหน้าอีเลียวมันเนี่ย
ได้ค่ะ
มันวนไหวนะมัน ไถน้ำอื่นกับอะไรตีเดียวนี่โอ้ย นาเหรอไถนาแล้วใช่ไหม นาดินเหนียว
ได้ค่ะ
มึงตายบ้านนี่
เหนียวหนีล่ะค่ะ
นี่เซน มาอีกแล้วบ้านกูไปทั่วที่ตัวเดียนเอาสินแล้วเอา
สินทรัพย์
ได้ค่ะ
ทรัพย์จาง
ได้ค่ะ
จาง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 
ไม่ได้ค่ะ ยายแปลได้ค่ะ
จาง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 
มา ทีนี้เป็นยายแปรล้วงหรือยายนี่ก็เมื่อกี้ยายเลี่ยนไม่ใช่เหรอ
พวกคุณนั่นแหละจะลืม
ผู้ใดก็ล่วงรอด
ล่วงรวดค่ะเดี๋ยวนี้มันเริ่มสิสับสนบ่ไม่ค่ะ
ค่ะ
บาดแผล
โอ้
แผลบักไง
แผลลึกแผลลึก
ได้ค่ะแผลลึกเป็นเยอะ
เออ
ลึกอะไร
เออ <laughs> โอ้ยหนัวมันจะไปเดี๋ยวค่ะนะ
เดี๋ยวลองคิดดูก่อนนะคะ ให้มันมีความหมายนะคะ
เออลึกลับค่ะ
ได้ค่ะ
เอารับแล้วบาดนี้
รับยังมันเนี่ย รับตารับตารับตาจ้ะ
รับตาได้รับตาหมายถึงว่าไม่มีคนเห็นนะคะ
รับตา ค่ะค่ะ
ตาอะไรคะ
ตาผัวยายค่ะ
ตาผัวยายได้ค่ะ
โอ้
ยายอะไร
ยายของหลาน
ได้ค่ะ หลานอะไร
ร้านเหรียญหล่อน
ได้ค่ะ หล
หล่อน
อนอะไรก็ได้ที่มีความหมายนะคะ
ร้านเหรียญหล่อนเอาตี้บานนี่
ค่ะ
หล่อนเป็นใครอ่ะ <laughs>
อ้าว มันยังไปอีกโยบานนี่
หล่อนเป็นใครอ่ะ
ได้หล่อนเป็นใครใครอะไร
ใครไม่รู้
ได้ค่ะ
โอ้
ใครไม่รู้ ไปบานนี่แถไปเรื่อยเอา
รู้อะไรลองคิดดูนะคะ
ใครไม่รู้ ใครไม่รู้ค่ะ
รู้หน้าที่
ได้ค่ะ
โอ้มันยังไปได้อยู่เนาะ รู้หน้าที่แล้วเหรอ แม่นี่ไปตันเลยเรื่องข่อยบานนี่ ที่หนึ่งในใจ
โอ้ที่หนึ่งในใจแล้วเหรอ
ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วฉันจะเป็นที่อะไรล่ะ
เอากับที่หนึ่งในใจเราแหม่
ที่หนึ่งในใจแล้วใจแตก
ได้ค่ะ
แตกแตกแตก
เอา ใจแตกแล้วเตี่ย
ใจแตกแล้ว
แม่งลงแตกบานนี่ แตก แตกแล้วเตี่ย
จ้า
อันแตกใน
แตกในสิ
อ่ะ
แตกใน
เรารู้ยายเลี่ยนรู้ความหมายไหม
จ้า
อ๋อไม่ต้องอธิบายค่ะแสดงว่ารู้นะอ่ะ
ใจแตกใน จ้าจ้าจ้า
แตกใน
ในค่ะ
ใน ใน ในบ้านจ้า
ได้ค่ะ บ้านยังอีกว่าบ้านอีกเลยดิ
ในบ้าน
บ้านจัดสรร
ได้ค่ะ
โอ้โห
สันอะไร
สันมีด
สันมีดมีไหมมีอ่ะมี
ค่ะ
สันมีด
ได้ค่ะค่ะ
สันมีดค่ะมีดอีโต้
ได้ค่ะโต้อะไรลองคิดดูนะคะ
มีดิโต้ตี
เอาไปมึงไปบันจะไปหอดใส
อาโตโตโต
ไปหอดใส
อาโตวาทีอาโตวาที
ได้ค่ะโต้วาที
ที่ใครที่มัน
โอ
ได้ค่ะ
้
มันหยังมานี่
ทีใครทีมันแล้วเหรอมันสัมปะ
ได้พูดไหมค่ะ
มันสำปะหลัง
ได้ค่ะหลังอะไร
หลังบ้าน
ได้ค่ะบ้านอีกแล้ว
โอ้ย
บ้านอะไร
เอา
บ้าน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 
เอาใหม่คิดดูมันเยอะอยู่ค่ะบ้านน่ะ
จ้ะ
เอา
บ้าน บ้านในสวน
ได้ค่ะ
บ้านในสวน
บ้านในสวน
ยังไปอีกเนาะ
สวนอะไร
ไปที่เอาเดี๋ยวบ้านในสวนมันยังไปได้อีกสวนผักได้บ่คะ
ได้ค่ะ
ผักชี
ได้ค่ะ
ผักชี
จ้ะ
ชีลาว
โอ้
<laughs> มันไปไม่ได้แล้วค่ะยอมแพ้นะคำนี้ชีลาวมีไหม
ชีลาวไม่ได้หรอกค่ะ
ถ้าเป็นชีวิตได้นะคะ
ค่ะ โอ้ย พาข่อยไปให้
มันต้องเป็นผักชีลาวมันถึงจะมีความหมายโอเคค่ะมา
ได้เลย
แล้วกันไหลไปคือเอียนเนี่ยข่อยก็ยอมแพ้ซื่อล่ะค่ะ โอ้
เหลือ1-1แสดงว่าคำนี้ถ้าใครชนะได้เลยนะ
นอหนูจ้า
กติกาก็คือถ้าใครไปต่อไม่ได้ อะไรคะ
ก็แพ้เลยจ้า
โอเคมาคำสุดท้ายนอหนูจ้า
นอหนู
พยานข่อยไปบ่ได้มา
น้ำใจ
ได้ค่ะ
โอ้ยหนัว น้ำใจวะเตี้ย
จ้า
น้ำใจ ลงใจติคะ ใจดำ
ได้ค่ะ
ดำ ดำนา
ได้ค่ะ
บันนี่
ลองคิดดูค่ะมันมีอยู่นะคะ
ดำหน้า อันนาฬิกาได้บ่ค่ะ มา
อ่า
กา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 
กา แล้วก็กากบาท
ได้ค่ะ
กากบาท
เป็นคำใหม่แล้ว บาทอะไร มันมีเยอะอยู่
บาดแผล
ได้ค่ะ
โอ้
อืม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 
ลองคิดดูนะ
บาดแผล
อืม
แผลเป็น
ได้ค่ะ
เป็นบ้า
ได้ค่ะ
โอ้
อืม
บ้าแล้วก็จะ บ้าบอ
บ้าบออ่ะมีความหมายค่ะบ้าบอ
บ้าบอ
บ้าบอ
บออะไร
โอ้โอ้ยบอใบไม้
ได้ค่ะไม้อะไร
เอา หมูเอาบันนี่เอา
บอไม่ไม้แล้วไหม
ไม้อะไรค่ะไม้อะไร
ไม้ประดับ
ได้ค่ะ
ดับไฟ
ได้ค่ะ
อืม ไฟแล้วเหรอไฟป่า
ได้ค่ะ
ดับไฟป่า
ป่าอะไร
ปลาไหม
ได้
เอ้ามันก็
<laughs> เอา
โอ้ย
ไม่เอา
ไม่น่าสาม
ได้ค่ะ
อืมอืมอืมไม่น่าสาม
สามยังมาดิ
326เท่าแล้ว
326ได้อยู่นะคะ
โอ้326แล้วสิโอ้เธอเป็นตัวเลขเหรอตี
เออ
ต่อไปอ่ะยายเรียก
เจ้าตั้งหาหกแล้ว
หกล่มแล้วบัดเนี่ย
อ้าวมันไปยังไงอีก
ห่วย
ล้มอะไร
ล้มละลาย
ได้ค่ะ
อืม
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 อืมไปหอดใส่มือนี่
ลายมังกรล่ะค่ะลายมังกรล่ะค่ะ
ก่อน
อืม
ก่อนประตูค่ะ
ได้ค่ะ
อืมประตูบ้านน่ะ
ไม่ได้
ได้
ประตูบ้านได้
อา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 
ก่อนประตูก็ ต้องตูนะคะ
ต้องตู
ตู
ค่ะประตู
ดิ
ค่ะ
ไม่ได้มันเอา
ค่ะ
ไม่ได้มา
อ่า
มีโอกาสสองครั้ง
ค่ะ
เอานี่ออกก่อนนะจ๊ะเธอ
โอเค
กล่องดำกล่องดำเดี๋ยวนี้ยายแปรกำลังมึนเข้ามาทางเรียนไป ไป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 พันมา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  พันมาลูกพันมาพันมาพันพันพัน
100 บาทก็ยังดีอยู่นะคะ
โอ้ย วันนี้คือจังเริ่มต้นจังสี่เนาะ
จ้า
โอกาสครั้งเดียวนะ
ขอให้ได้ดิ
ค่ะ
ไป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 เถอะไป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 เถอะ
มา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 พันมาพันพันมา
มาก็มา
ว้ายได้ยิเหลีย ได้ยิเหลียไอ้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 
มายายแปรมีโอกาสครั้งสุดท้ายค่ะได้ก็ได้
ได้อีหลี
ได้อีหลี
กูละอ่อนซ้อนจัดมาพันมาพันมาพันมาโอ๊กพันเขาเอาไปแล้ว
500 500มา500มา500
มันสิไม่คอยบ่ละต้องเรียน
ได้ค่ะ
โอ้ตาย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 
แม่จ๋าไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะเกมหน้าค่อยเอาใหม่นะจ๊ะ